กาดหลวงเชียงใหม่ มีอะไรน่าสนใจหรือครับคอยติดตามดูนะครับ
สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม
เรากำลัง <coughs> มาเดินชม ตลาดยามเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้านะฮะ ศาลเจ้าปุงเถากง นะศาลเจ้าปุงเถากง นะครับเวลานี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกา นะปกติแล้วคุณแม่จะมาเดินตอนเช้าเนาะ ทีนี้ลองมาดูยามเย็นบ้าง ว่าตลาด ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดต้นลำไยเนาะ หรือว่าโลรถประมาณนั้น นะน่าจะใช่นะ คุณแม่เดินดุยไปแล้ว ไม่คอยเลย นะทำแบบฉบับของคุณแม่โอ้อยู่โน่นเอง เห็น แป๊บๆเห็นไหมเห็นไก่ ว้าว คุณแม่เรียก
ไปทางไหนอ่ะ
อึ๊บอืม ไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวถามน้องนี่หน่อยสิ โทษนะครับเย็นๆเขาขายของตรงไหนเอ่ยพวกกับข้าวกับปลาอาหาร
อ๋อซอยข้างหน้าเลยครับ
ไปซอยนี้เลย
อ่าเดินออกไปหน้าปากซอยเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่
ยังช้า
น่าจะเยอะประมาณหกโมงครับ
อ๋อให้เย็นวันนี้หน่อย
ยังเหลืออีกนิดนึง
แล้วข้างในมีอะไรขายไหมคะ
ข้างในเป็นของฝากแต่ว่าเริ่มปิดแล้วไปเดินที่วโรรสก็ได้ครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเข้าประตูสามผมตรงนี้ครับประตูสามแล้วเดินตรงทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนเส้นกลางที่เขาขายขนมขนมไอ้ขายกับข้าวแล้วตรงไปอะครับผม
อ๋อ ครับโอ้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ เที่ยวให้สนุกครับ
ครับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปตลาดวโรรส นะฮะ เราก็เริ่มเก็บของ นะฮะ ด้านในนี้ ทยอยเก็บแล้ว นะครับ อุ้ยคุณแม่
ไปอย่างค่ะ
โอ้นี่น่าสนใจ
เอาอย่างนี้เจ้า
โอ้ ร้อยยี่สิบ อืมให้ลดเหรอสับปะรดอ่ะ ไม่ลดเหรอ เท่าไหร่
เอาหลายถุงไหมคะ
โอ้ทานทานคนเดียว
คิดเป็นร้อย
ร้อยหนึ่ง นะครับ สับปะรด นี่เขาเรียกสับปะรดอะไรเนาะ โอ้เขาอบแห้งอ่ะ นะคงจะถูกกันนะ ฮะเป็นเอ่อสับปะรดอบแห้งถูกไหม
เจ้า
อือฮึอันนี้รับจากที่ไหนมาครับ
อ๋อเขาโรงงานมาส่งให้จ้ะ
โอ้โรงงานจากที่ไหนครับ
เชียงใหม่เนี่ยค่ะ
โอ้อยู่ตรงไหนครับ
เชียงไกลค่ะ
โอ้
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็
ซื้ออะไร
นี่ไงได้สับปะรดอบแห้ง นะถุงละหนึ่งร้อยบาทคุณแม่จะเอาอีกป่ะ นะ
เอ้าลำไยมีด้วยเหรอ
เจ้า
อ้าวอ้าวดูสิ
ถุงเล็กมีไหมคะ
ถุงเล็กมีถุงละร้อยเดียวค่ะ
ถุงละร้อย
เหรอเล็กกว่านั้นมีไหม
มีค่ะสามสิบห้า
เหรอเออเอาขนาด้เนี้ย
โอ อ๋อเล็กหนัก สามห้า
อืม
อืม
ฝากยายใหม่อ่ะถุงเดียวพอมั้ง
อืมก็เอาโน้นดิถุงละร้อยก็ได้
มันเยอะไปก็กินมากไม่ได้
เอาตามใจ
เอาเอาถุงเดียวค่ะ
โอ้คนขี้เหนียว
ไม่ใช่เขากินมากไม่ได้คนเป็นเบาหวานนะเนาะเอาพ่อจ่ายเหรออ่ะ
มีมีจ้าก็พอดีเขาทอนให้มาแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะรับอะไรเพิ่มอีกไหมล่ะ
เอาอะไรดีคะถั่วไหมคะทานตะวัน
ใหม่ไหมเนี่ยของอ่ะ
อืม
โอ้โห รับรองอันนี้ทอนหกห้าค่ะ
หกห้าแล้วอันนั้นเท่าไหร่
สามห้าสามถุงร้อย
เหรอ
แล้วเอาทั้งสามถุง ไม่ต้องทอน
เออ ใช่ กำลัง ดูเนี่ยนี่คืออะไร
กล้วยหวาน
ไม่หวานแล้วนี่
สตรอเบอรี่เชอร์รี่แดง
เชอรี่แดงอ่ะนะพอดีไหมแม่หรือว่าไงหรืออันนี้
เจ้าแม่ลูกไหน
นี่คืออะไร
เออ
ไหนเอาโอเค
เป็นร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
พอดีโอเค
ค่ะ
หยิบนู่นหยิบนี่ไป ที่ดวง เอ่อเดี๋ยว โอเคเราก็ได้ ของฝากนะครับ
สามรสค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แพ็คละเท่าไหร่ถุงละเท่าไหร่
อัน
กิโลเลยค่ะ
หกสิบใช่ไหม
ไม่มันอันไหนอร่อยกว่าสองสองอย่าง
อยากอันนี้หกสิบบาทค่ะ แต่อันนี้เป็นดองแช่น้ำผึ้งมาได้ค่ะ
ธรรมดาอ๋อแต่ว่านี่ไปทำไปเพิ่ม เอ่อกรรมวิธีทำให้ดูสลับซับซ้อนอร่อย
มันรสชาติมันมันจะได้สามรสอะค่ะ
เป็นสามรส
เจ้าแต่อันนี้มันเป็นดองแช่น้ำผึ้ง
คือถ้าจะอร่อย เหรอ แล้วสามรสนี้ ถุงละเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่ามันทำได้มันทำนานขึ้นเลยอะค่ะ
ครับถุงเท่าไหร่เนาะ
ของอะไรอ่ะ
ก็ของทั่วไปนี่แหละค่ะลองลองชิมดู
คุณแม่ชิมแทนหน่อยดิคุณแม่จ๋า อันนี้อันนี้แบบอันข้างหน้านู่นใช่ไหม
เจ้าอันนี้ของอันนี้มัน
อ๋อเหรอแล้วแบบสามรสนะ
ได้เอามา ไม่ได้เอามาลองชิมไหมคะอันนี้
บออ๋อบอได้มา
สามรสหรือเปล่า
เอาแบบไหนคุณแม่
เราไปแช่เย็นอย่างเงี้ยค่ะกรอบๆอยู่ได้นานตลอด
เหรอ <coughs> แล้วสามถุงเท่าไหร่
มันได้ถุงละหกสิบค่ะกำไรห้าบาทเอง
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่แพงค่ะน้ำหนักเต็มไม่มีไม่มีเม็ดในเลย
อ้าวครับแล้วลดได้เท่าไหร่
ลดบ่ได้แล้วเจ้าราคาบ่ได้แพงค่ะบ่ได้ขายบวก
รสป่ะ เอามาสามถุง
แพงเลย สามถุงเลยเนาะ แช่ตู้เย็นเลย
อ่าเขาเรียกว่าท้อแช่น้ำผึ้ง
เจ้า
นะครับ
อร่อยรับรอง
ครับไม่ใช่ท้อ
<laughs>
ไม่ใช่ท้อสามรส ที่จะเป็นท้อสามรส เพิ่มความวิธีในการผลิต
แช่ตู้เย็นไว้นะคะจะรสชาติอย่างนี้เลย กรอบๆเย็นๆ
คุณพ่อถือ
ครับ
ร้อยแปดสิบบาทได้ตั้งโลครึ่งปีนี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะ
อ่า โอ้โห วันนี้ได้ วันนี้ว่าจะไม่ได้ของอะไรนะเนี่ยโอ้มาเยอะแยะเลยเห็นไหมแขนกล่องเลย
ออกแค่ปีละครั้งเองค่ะ
อะไรนะครับ
ออกแค่ปีละครั้ง
ท้อนะ
เจ้าแล้วแล้วเขาก็เอามาทำสะเอ่อมาดองไว้อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เป็นท้อเอ่อจากที่ไหน
เพราะส่วนใหญ่ท้อบ้านเราก็จะ ทางฝางทางอย่างเงี้ยค่ะมันต้องปลูกในที่เย็นนะคะ
อ๋อต้องขึ้นไปทางขวางนู่นเลย
เจ้า
ไม่ใช่อยู่บนดอยสุเทพดอยอินทนนท์นี่ไม่ใช่
เอ่อข้างบนดอยสุเทพก็ได้ค่ะแต่ว่าปริมาณปลูกบอกค่อยเยอะค่ะทางฝาง
อ๋อ
ดอยสุเทพมันมีแค่นี้ที่ฝางมันเป็นอำเภอเลยอะค่ะเจ้า
โอ้ก็นิยมปลูกกันที่นั่นเลย
ที่ฝางที่บนดอยอ่างขางเนี่ยจะเยอะค่ะ
เยอะ ครับอ๋อครับ
แล้วก็ทางหมู่บ้านแถวทาง ทางนู้นมันจะเย็นกว่าค่ะดอยสุเทพก็ปลูกได้ค่ะแต่ว่า
อ๋อ ครับ ก็ชอบอากาศเย็นๆครับอ๋อครับเข้าใจแล้ว
พื้นที่ดอยมันมีน้อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
น้ำพริกน้ำย้อยค่ะเน้นกระเทียมเลยค่ะ ทางเหนือกระเทียมเยอะ
น้ำย้อยอ๋อน้ำพริกน้ำย้อย
หอมอร่อย น้ำย้อยแบบมีอันนี้มีปลาตัวเล็กมีแคลเซียมอันนี้มีกากหมู
ครับ ครับ นี่อะไรน้ำพริก
น้ำย้อยน้ำน้ำปู
ปูเหรออันนี้ อ๋อนี่น้ำปู
อันนี้อันนี้ไม่มีกากหมู
อ๋อนี่มีกอ๋อมี
อร่อยค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่งโหน่าจะ
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
มี
แปดสิบนะ
แค่กระเทียมนี่ก็ได้กำไรเยอะแล้วค่ะ
ที่กากหมู
<laughs> บ่แพงเลย
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มีได้ของฝาก แล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้เดินไปอีกรอบหนึ่งจะได้อะไรอีก โอเคไปเรื่อยๆ ตอนเย็นนะฮะประตูนี้เดี๋ยวเราเดินออกไป นะฮะ
เอาอะไรคะแว่นหรือก่อนได้
โอ้ดอกไม้สวยๆเยอะเลย อืม อ๋อนี่จะตรุษจีนแล้วนี่ ขนมเทียนขนมเข่ง
โอ้ถือไหวเปล่า
อืมไหว ขนมเทียนขนมเข่งเยอะเลยน่าจะเป็นกาดวโรรสเนาะ บริเวณนี้จะเป็นกาดตอนเย็นเพราะว่าเขาเริ่มเอาของมาวางขายกันแล้ว แต่อาจจะยังไม่มาก นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น ตลาดวโรรส เนาะ ครับ คุณแม่สนใจอะไรเนาะเดี๋ยวสิโอ้คุณแม่เดินเลยไปแล้ว มีข้าว มีกับข้าวโอ้มียำหนังหมู นะครับโอ้มีต้มผักกาด น่าสนใจ นี่ก็ผัก โอ้มีแคบมี โอ้เยอะนี่ ข้าวเยอะ
นี่ห่อเท่าไหร่
ใช่เขาเรียก
ยำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยำ
เขาเรียกเขาเรียกข้าวอะไรนะ
ข้าวฟืนจ้ะยำข้าวฟืนอันนี้ยำข้าวซอยถ้าจะเป็นเส้นก็เป็นข้าวซอย
ข้าว ข้าว ข้าวฟืน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นอาหารไทยใหญ่ค่ะ
เออเห็นไหมไทยใหญ่อะ
นั่นน่ะสิ โอ้
นะคะ
ขายยังไงคะ
เป็นเอ่อทำจาก
ชุดละสามสิบจ้ะ
เขาทำจากถั่วใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ค่ะถั่วลันเตา
โอ
มีโป้รตีนเยอะ
โอ้
อันนี้ผสมกับเส้นก็อร่อยนะคะผสมเส้นไหม
ไม่ต้องเอาเยอะกินไม่เยอะนะเอานิดเดียว
เอาแต่อันนี้อย่างเดียวหรือว่าเอาเส้นด้วยคะ
เอาไงคุณแม่เดี๋ยวคนขายงง
ครัวใหม่ไหมคะเนี่ย
ถั่วไหมทุกวันค่ะเนี่ย หมดทุกวันเนี่ยมีถั่วเนี่ย
อย่างละอันที่เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าผสมอะไรอ่ะ
ผสมอันไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่
นี่นี่เส้นอะไร
อันนี้เส้นขนมจีนไทยใหญ่ผสมกันนี่ก็อร่อย
อ๋อ
เอาอย่างละนิดพอเพราะกิน
ขนมจีนไทยใหญ่ ข้าวฟืน
ใส่ถ้วย
ก็เยอะไปเลยเนาะ
อืม ดูวิธีทำ
เป็นยำรวม
กินคนเดียว
อ๋ออ๋อเขายำใช่ไหม
พอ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 
ใช่จ้ะ
อืม
พอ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 
อร่อยเดี๋ยวจะแย่งกันกินนะ
อ๋อ แล้วเน้นไอ้ข้าวฟืนอะไรนั่นน่ะ
อืมเอาเอาเอานี่แทน
จ้ะ
อยากได้เหลืองๆเนี่ย
เข้าใจ
ข้าวฟืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้าวฟืน นั่นคุณแม่ชอบ
เอาเผ็ดไหมคะ
พ่อกินด้วยป่ะ
คุณแม่ กินไม่เป็นหรอกคุณแม่ว่าไปเถอะ
อ่ะ
อร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยค่ะ
อ๋ออร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เอาเผ็ด
แล้วรวมๆเขาเรียกชื่อว่า
ก็เป็นยำนั่นแหละยำข้าวซอยยำรวม
ยำข้าวซอยยำรวม เป็นอาหารแบบยำแบบไทยใหญ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เป็นน้ำอ้อยนะคะใส่ไหมคะ
ครับอ่า
ใช่ใช่
หมูก็ใส่ได้เนาะหมู
ครับ
ได้ได้
ซึ่ง
ขอเปรี้ยวหน่อยนะ
จ้า
หาทานยากใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเชียงใหม่นี่ก็จะเดี๋ยวนี้ก็เยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
แถวแม่ฮ่องสอนนี่ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยเชียงราย
อ๋อสงสัยแม่ไปทานนี่แม่ฮ่องสอน
เออสงสัยอันนี้แน่ๆเลย
นั่นแหละ
เคยไหมคะเคยทานไหมคะแม่ฮ่องสอน
เคยเคยไปทานนะไอ้ตรงเขาเรียกว่าตลาดอะไรพ่อ
แม่ฮ่องสอน ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินถ้าถ้าแม่ฮ่องสอนก็จะมีอย่างนี้อย่างเนี้ย
จองคำวัดจองกลางอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะให้ชิมก่อนเนาะถ้ายังไม่สุกกะก็เดี๋ยวจะเติมเครื่องให้
อ่า คุณแม่ดูนี้หน่อยเด้ คุณแม่สั่งยำหูหมู เป็นยำหูหมู
ซื้อมากรองก็เลยแปดสิบ
ยำหูหมูนะครับ
เล็กก็ยี่สิบเหลือสิบห้า
อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบ
แปดสิบ
กล่องเล็กได้สิบห้า
ของเล็กนี่สิบห้า
ห้าสิบไม่ได้เหรอ
เพราะว่าถึงจะขอถูกไปนะได้เลยขายร้อยหนึ่งเนี่ย
ไม่ช้ำนะ
ไม่ช้ำค่ะกินได้เลยเนี่ย
ทานเลย อ๋อ ทานเลย
พ่อมันก็ให้กินนะ
เราก็จะยำนะใส่เครื่องปรุงรวมๆแล้วเราก็ยำ ยำรวมๆนะครับ อืม
ที่มันก้อนๆกันนะ
อ้าวคุณแม่ชิม รสชาติโดนใจอะไรไหม
อันนี้น้ำส้มเหรอคะ
อ่าจะส้มเป็นผักกาดดองจะส้ม
อ๋ออ่า
พริกเหรอคะ
อ่า
เอาเปรี้ยวนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยว
ใช่ ชอบเปรี้ยวนำ
แค่นี้นะคะ
อ่าครับ
อร่อยไหมคะ
ชิมอีกที โอ้แล้วใช่ไหม
แซ่บแล้วนะ
โดนใจแล้ว
โอ้อันนี้แซ่บเลยนะเนี่ยเผ็ดเลยนะ
โดนใจแล้ว
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำแบบไทยใหญ่มีข้าวมีน้ำอ้อยใส่งาด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็ทำเองค่ะเนี้ย
โอ้ ข้าวเหนียวดำ
ของคนไทยแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่กะทิ แต่ใส่แต่น้ำอ้อย
อ๋อ ใส่น้ำอ้อนกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวดำ
อ๋อเป็นไงโอไหม
วันนี้เลย มันจะหวาน หวานแค่น้ำอ้อยอย่างเดียว อันนี้เดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ
อืมเอ้า
กินพรุ่งนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องแช่เย็นเนี่ยเป็นห้าสิบบาทจ้ะอันนี้สามสิบได้ห้าสิบบาท
อ๋อ อ๋อ นะครับอันนี้สามสิบบาทอันนู้นยี่สิบอันนู้นยี่สิบ ข้าวเหนียวนี้
ข้าวเหนียวกับน้ำอ้อย
อันนี้เขาเรียกข้าวซอยไทยใหญ่
ยำข้าวซอยไทยใหญ่
ยำข้าวซอยไทยใหญ่นะครับนี่นะฮะทานอะไรแปลก
อันนี้เหมือนกิมจิเลยนะ
ใช่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ๆอันนี้เหมือนกิมจิ
นี่เป็นผักดองของคนจีน
อ๋อผักดอง คุณแม่ก็ได้อาหารสมใจคุณแม่แล้วอาหาร เนี่ยนะฮะ อาหารยำไทยใหญ่นะฮะยำข้าวซอยไทยใหญ่ ดูเดินทานเลย สงสัยจะหิว
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกริ๊ง ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ โปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ